Hi everybody, welcome Alex Channel สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Survival the Killer อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะถ้าพร้อมเราไปดูกันเลย ตอนนี้ map Survival ได้อัปเดตหนึ่งอย่างก็คือการเทรดนั่นการแลกของกันนั่นเอง มีตายหนึ่ง ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ อัดสักห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วกัน เอออย่ารับ นี่มันเปลี่ยนตัวว่ะ โอเค ปิดการให้ของได้ไหมเนี่ย ไม่อยากให้ของใครละ เล่นรอบเดียวแล้วกันใน Water Treatment Factory รอบเดียวนะ And new ชื่อ ฉันใหม่เหมือนกัน เป็นคนเล่นใหม่ เว้ย ไม่ได้เป็นอยู่แล้วแหละ ก็แปลกนะ มาฆาตกรรอบเดียวมาเลย อุ้ยลืมให้ถังน้ำมัน จบอยากตบหน้าตัวเองมากเลยใส่ หวัดดีอะไร What อะไรบินฟรีไป ปรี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  Oh no you are is a how about สวัสดีคุณผู้ชาย ผมเหลืองทอง ไม่ดอกก็มาเลยนะ ไม่มีคำว่าดอกหรือว่า เอา เอา รีเซ็ตเองได้ด้วย เก่ง เก่งจ้ะ อันแน่ คุณผู้หญิงที่ว้าไปเมื่อกี้ เห็นไหม ฉันต้องจัดการแกก่อน รู้จักนะ เอาตายแล้ว เร็วกันจังนี่สองคนเลยนี้ บัก เขาจะเป็นมะเร็งเต่าทอง หยอกหยอกบักแปลว่าค้าง ปิด สวัสดีจ้ะ Hello ไอ ไม่อยากแคมอ่ะ โอ้โห สวัสดีคุณ อยู่บนตอง ตรงนี้เป็นกระจกเลยเว้ย ชอบดี สวัสดีคุณผู้ชาย ไม่โดนมันไส้ เฮ้ยแม่ ฮ่าฮ่าฮันแน่ ตาย ตายหมด เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไว้ใจ ก็ข้างล่าง เดี๋ยว ไอ้กี่ เอ่ออยู่ในกันนอกอืม อ่าสวัสดีคุณผู้หญิง ไปแยกไปอยู่ไหนวะ เก็บจะเรียบแล้วเด้ เหลืออีกสี่คน เช็คที่ฟากมา ทีละห้องในนี้ด้วย จุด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  จุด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  อันแน่สวัสดีคุณผู้หญิงฉันไม่เห็นเธอ สวัสดีคุณผู้ชาย ฉันก็ไม่เห็นเธอเหมือนกันไม่ต่างกัน อู้ sorry I'm ตั้งใจ ว่ะ อีกคนเดียว เร็วมากอะเหลือสองนาทีถ้าอีกคนเดียว อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครช่วย ก็คือเขาทิ้งพวกแก ก็เดี๋ยวนะ อีกคนนึงไปไหนวะไม่เจอ จบเกม เดี๋ยวนาทีกว่าเอง Easy. Wow. Thank you for watching. Goodbye ครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย วู้ฮู้